ครับ เนื่องจากเกิดฝนตกหนักเมื่อ ช่วง บ่ายของวันที่หกมิถุนา เมื่อวานนะครับ ทำให้น้ำฝนที่ตกปริมาณมาก ที่ถนนทุ่งสงนาบอนซอยหนึ่งนะครับระบายไม่ทันเนื่องจากมีสิ่งกีดสิ่งก่อสร้างกีดขวางทางน้ำ ถึงได้รับคำสั่งจากท่านนายก ธงชัยพร้อมกับท่านประธานสภาท่านโตโตทุตเกต โตโตเลียดนะครับ อ่าโตโตตุลาพลถึงเหล็กชาวเขามาตำรวจกันไม่แล้วก็ช่วงบ่ายของวันนี้วันที่เจ็ดนะครับได้ยกแมคโครมาทำการขุดโลก อ่าการลังนี้ครับจะมีตอหม้อมีสิ่งก่อสร้าง มีตอหม้อแล้วก็มีปืนถึงชาวบ้านได้เท กลมอยู่ใน ลำเมืองทางระบายน้ำครับถึงตอนนี้เราแมคโครมา ขุดโลกเพื่อเปิดให้การไหลของน้ำ ได้ได้ทันไม่ให้ตัวมองแท้ของชาวบ้านนะครับตั้งแต่ปากซอยถึงก้นซอยนะครับถึงเมื่อคืนได้รับผลกระทบมากเพราะปริมาณฝนที่ตกลงมาหนักมาก ถึงวันนี้ก็ได้ดำเนินการ กับมีโต้โต้ ตุจินกันนะครับผีเล็กโต้โต้เล็กในวังนะครับแกก็มากันบอดีอยู่ด้านนู้นของแมคโคร ถึงวันนี้เรากล่าวว่าเดี๋ยวเราจะเปิดทางน้ำให้เร็วเต็ดในวันนี้ถึงต่อเช้าเราก็มีจุดเป้าหมายต่อไปคือลังวัดเจมพลนะครับก้าวในวัดเจมพล ขุดวางต่อระบายน้ำท่วมขัง ชาวบ้านอยู่ตรงนั้นประมาณสิบกว่าเรือนนะครับที่อยู่ลังวัดเจมพลก็ได้รับผลกระทบของฝนตกหนัก ครับ ครับรายงานโดยส้มโอโกแก้ว หัวหน้าฝ่ายการโยธากองจังเทศบาลเมืองทุ่งสงครับ